ทุกท่านคะหนึ่งในโรคที่พบบ่อยในผู้สูงอายุคือโรคหลอดเลือดสมองค่ะ ผู้สูงอายุที่เจ็บป่วยด้วยโรคนี้ส่วนใหญ่ต้องได้รับการดูแลรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพทำให้มีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาจำนวนมาก ซึ่งส่งผลกระทบต่อตัวผู้ป่วยและครอบครัว สูงวัยใจแซ่บคลิปนี้ค่ะ จึงขอนำข้อมูลจากกรมการแพทย์ โดยสถาบันเวชศาสตร์สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรเพื่อผู้สูงอายุมาแนะนำค่ะ ก่อนไปติดตามนะคะ ท่านใดที่รับชมผ่าน Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ และท่านใดที่รับชมผ่าน YouTube ฝากกดกระดิ่ง และก็กดแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ โรคหลอดเลือดสมองหรือ STROKE สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัย แต่ในผู้สูงอายุจัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงมากกว่าวัยอื่นๆ เนื่องจากอายุที่เพิ่มขึ้น หลอดเลือดจะเสื่อมสภาพและอาจมีไขมัน หินปูนมาเกาะที่ผนังหลอดเลือดทำให้เส้นเลือดเนี่ยแคบลงจนเกิดเส้นเลือดตีบแข็งค่ะ ทั้งนี้ผู้สูงอายุที่เจ็บป่วยด้วยโรคนี้ส่วนใหญ่เนี่ยต้องได้รับการดูแลรักษาและก็ฟื้นฟูสมรรถภาพ รวมทั้งป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อนอย่างต่อเนื่องค่ะ โรคหลอดเลือดสมองแบ่งออกได้สองชนิด ได้แก่ หนึ่ง โรคหลอดเลือดสมองชนิดสมองขาดเลือด หรือหลอดเลือดสมองตีบ พบได้ถึงร้อยละแปดสิบห้าของโรคหลอดเลือดสมองทั้งหมด เกิดจากการอุดตันของหลอดเลือด ทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ ส่วนใหญ่มักเกิดร่วมกับภาวะหลอดเลือดแดงแข็ง สาเหตุมาจากไขมันที่เกาะตามผนังหลอดเลือด จนทำให้เกิดเส้นเลือดเนี่ยตีบแข็งค่ะ อีกทั้งภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ ทำให้เกิดลิ่มเลือด และทำให้หลอดเลือดเนี่ยอุดตันได้ค่ะ โดยปัจจัยที่ทำให้หลอดเลือดสมองตีบคือ ภาวะคอเลสเตอรอลสูง ความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคอ้วน การสูบบุหรี่ หรือการดื่มแอลกอฮอล์อย่างหนักค่ะ สอง โรคหลอดเลือดสมองชนิดเลือดออกในสมอง เกิดจากภาวะหลอดเลือดในสมองแตกหรือว่าฉีกขาด ทำให้เลือดเนี่ยรั่วไหลเข้าไปในเนื้อเยื่อสมองค่ะ จะเกิดขึ้นได้น้อยกว่าชนิดแรก แต่ความรุนแรงไม่ต่างกันค่ะ สาเหตุเกิดจากโรคความดันโลหิตสูง ความเครียด สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์อย่างหนัก น้ำหนักตัวเกิน และไม่ออกกำลังกายค่ะ หากผู้สูงอายุสงสัยว่าเราเป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือไม่ ให้สังเกตอาการเบื้องต้นดังนี้ค่ะ แขนขาชาหรือว่าอ่อนแรงด้านใดด้านหนึ่งหรือไม่นะคะ สับสน พูดไม่ชัด พูดไม่รู้เรื่อง การมองเห็นลดลง หรือเห็นภาพซ้อน เดินเซ มึนงง ปวดศีรษะรุนแรง ให้รีบไปพบแพทย์ด่วนที่สุดค่ะ เพราะถ้าเราไปเร็วภายใน สี่ ชั่วโมง หลังเกิดอาการจะทำให้การรักษาเนี่ยได้ผลดีที่สุดค่ะ เพื่อเป็นการรักษาชีวิตแล้วก็สามารถฟื้นฟูสุขภาพให้กลับมาเป็นปกติได้มากที่สุดค่ะ สำหรับวิธีการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองได้แก่ รับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ หลีกเลี่ยงอาหารรสเค็มจัด อาหารที่มีไขมันสูง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ควบคุมน้ำหนัก งดสูบบุหรี่ งดการดื่มสุรา ควบคุมน้ำตาล ควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม และหมั่นตรวจสุขภาพประจำปีอย่างสม่ำเสมอค่ะ รู้อย่างนี้แล้วนะคะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือคนที่รู้จักด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ